เออ มันรีบอะไรขนาดนั้น
จังหวัดอุบลราชธานีจัดงานมหกรรมประกวดอนุรักษ์พระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางยอดนิยมครั้งแรกในอุบล มหกรรมประกวดอนุรักษ์พระเครื่อง พระบูชา และเครื่องรางยอดนิยมทั่วประเทศ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ตลาดยูพาร์ค อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี บรรยากาศคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้า เหล่าเซียนพระและนักสะสม จากทั่วสารทิศนำพระเครื่อง พระบูชา เครื่องราง เดินทางมาร่วมกิจกรรม งานประกวดพระเครื่องในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในจังหวัดอุบลราชธานี โดยชมรมพระเครื่องเมืองนักปราชญ์จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับตลาดนัดพระเครื่องตลาดยูพาร์คจัดขึ้น เฟ้นหาพระที่สวยงามมีพุทธศิลป์ยอดเยี่ยม พร้อมทั้งเป็นตลาดนัดพระเครื่องขนาดใหญ่ในจังหวัดอุบลราชธานี รายได้จากการจัดงานในครั้งนี้เพื่อจะซื้ออุปกรณ์สร้างขวัญกำลังใจให้ทหารตามแนวชายแดนและอนุรักษ์พระเครื่องกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดอีกด้วย ในงานนี้มีการรวมพระสวยพระดังจากทั่วประเทศมาให้ชมกันแบบจุใจทั้งประกวดพระแจกของรางวัล มางานเดียวได้ครบทั้งความรู้ความสุขและของดีติดไม้ติดมือกลับบ้าน และนอกจากนี้ยังมีการเสิร์ฟพระเครื่อง มีการตรวจสอบและออกใบรับรองความแท้ของพระเครื่องตรวจสอบเนื้อหา มวลสาร พิมพ์ทรง และเอกลักษณ์ของพระ เพื่อยืนยันว่าพระแท้จริงไม่ใช่พระปลอม ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ซื้อขาย
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานดีๆของจังหวัดอุบลอีกงานหนึ่งนะครับ ที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ของชาวจังหวัดอุบล ดึงคนมาท่องเที่ยวจังหวัดอุบลนับพันคนนะครับ มาเที่ยวจังหวัดแห่งนี้นะครับและอย่างหนึ่งรายได้ส่วนหนึ่งเราก็จะนำไปทำซื้ออุปกรณ์ให้กับทหารนะครับ ที่ตามรั้วชายแดนนะครับ ที่บางบางแหล่งก็ยังขาดแคลนอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะนำไปมอบให้นะครับ ส่วนหนึ่งรายได้จากการเปิดประมูลพระเซอร์พระวันนี้นะครับ หรือการจัดงานประกวดครั้งนี้นะครับนะสำหรับวันนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วที่เมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีการเริ่มวางแผนกันวันนี้เป็นวันเซอร์นะครับนะเซอร์พระโดยการนำพระเข้ามาตรวจสอบความแท้ก่อนอันดับแรกแล้วอันดับที่สองก็คือมีการประเมินราคาพระให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับ ถ้าแท้ทางเรายินดีรับเช่านะครับณวันนี้นะครับ ส่วนพรุ่งนี้จะเป็นการประกวดอนุรักษ์พระเครื่องนะครับ ในวันอาทิตย์นะครับ ที่จะถึงนี้ก็คือพรุ่งนี้นะครับอ่าก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมานะครับอ่าส่วนกิจกรรมต่างๆ ก็เดี๋ยวดูในงานได้ครับ คือนำพระมาตรวจสอบออกบัตรรับรองให้ให้รู้ว่าบางคนดูพระไม่เป็นอย่างเงี้ยก็เอามาตรวจสอบ บางคนไม่รู้ราคาพระเอามาตรวจสอบได้ครับ ก็คือเอามาเช็คแล้วครับ พูดง่ายๆเรียกว่าเซอร์
ถ้าแท้ปุ๊บเรารับซื้ออย่างงี้เลยครับผม
ถ้าแท้ก็รับซื้อครับ ซึ่งจะแตกต่างจากที่อื่นบางบางสถานที่อาจจะเซอร์แล้วออกบัตรแล้วไม่รับซื้อแต่ที่นี่รับซื้อครับ ที่ตลาดยูปาร์คนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านสำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์นะครับ ครั้งแรกในจังหวัดอุบลนะครับ ที่มีการทั้งเซอร์พระและประกวดพระนะครับ ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ ปกติจะมีเฉพาะงานประกวดพระจะไม่มีการเซอร์พระนะครับอ่าแต่วันนี้เรามีการเซอร์พระออกบัตรรับรองพระแท้นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้มีการประกวด ถือว่าเป็นการอนุรักษ์พระเครื่องนะครับ แล้วก็เชิญชวนเพื่อนพ้องน้องพี่มาเที่ยวจังหวัดอุบลนะครับ
ตลาดนัดพระเครื่อง ก็คือว่าอยากให้มาเที่ยวมาชมกันเยอะครับ ที่นี่จะเป็นแบบพวกของพระบ้านๆเขาจะมาชาวบ้านมา ติดต่อมาทางตลาดเราเลยได้เลยนะครับคือว่าจะมีทุกเช้าวันจันทร์และวันศุกร์ครับผมก็คือโทรโทรมาสำรองโต๊ะได้ที่เบอร์โทรนี้กับผมได้เลยครับผม
เบอร์โทรอะไร
เบอร์ก็จะมี เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าแปด ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดสองแปดแปดครับผมโทรมาได้เลยครับติดต่อมาได้เลยครับถ้าจะจองโต๊ะ
ถ้าจะจองโต๊ะตลาด
ครับผมวันนี้ว่าผลการตอบรับก็คือว่าประทับใจมากครับผมเยอะพี่น้องมากันทั่วเลยครับภาคอีสานกรุงเทพอะไรก็มาภาคกลางขึ้นมาเยอะมากครับผลตอบรับดีมากถือว่าประสบความสำเร็จเลยครับผมครั้งนี้
ครับ แล้วก็หวังว่าปีหน้านะครับ เราจะมีกิจกรรมอย่างนี้อีกนะครับ
ครับผม
อยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดอุบล อย่างที่พรรคพวกกันมาเพื่อนพ้องน้องพี่มาจากต่างจังหวัด โรงแรมเนี่ยก็หมดไปหลายร้อยห้องอยู่นะครับวันนี้
ประมาณการได้ไหมคะว่ามี มีคนมาร่วมงานเท่าไหร่
อ่าประมาณพันคนขึ้นครับ
อืม พัน
พัน
พันสองพันคนนะครับผม
สองพันคนขึ้น
ครับผมหลักพันมาเลยครับผมเยอะมากครับวันนี้
ครับ